สนับสนุนโดย เอช พี Make it Matter.
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวสำหรับชาวสาวก Apple ล่าสุดได้มีการวางแผนเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ในช่วงต้นปีหน้าถึง สาม รุ่นด้วยกัน จากบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นที่ชื่อมาโคทาคาระ ระบุถึงการเปิดตัวที่น่าสนใจที่สุดอย่าง iPad mini ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ที่ใส่ฟีเจอร์เด่นๆของ iPad Pro ไว้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง สี่ ตัวแล้วก็ Smart Connector นอกจากนี้ยังมี iPad Pro ขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาพร้อมกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล และปรับปรุงแฟลชให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย และอีกหนึ่งรุ่นก็คือ iPad Pro สอง จะมาพร้อมหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว และแฟลชแบบ True Tone รวมถึงยังมีแหล่งข่าวจากนักวิเคราะห์ Apple ที่น่าเชื่อถืออย่างมิงชีกู ระบุถึง iPad Pro ขนาด สิบจุดห้า นิ้วจะมาแทนรุ่น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แต่ก็ยังคงไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมไปมากกว่านี้จากข้อมูลของนักวิเคราะห์ต่างๆ โดยมาโคทาคาระครับบอกว่า iPad Pro รุ่นใหม่จะยังคงมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร โดยไม่ได้ตัดออกไปเหมือนกับ iPhone เจ็ด แต่อย่างใด ส่วนข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลจากนักวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้มากที่สุด และมีความเป็นไปได้มากที่สุดเลยทีเดียว ยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปถึงช่วงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด ถึงรายละเอียดต่างๆที่แน่นอนนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นไกด์ที่ดีสำหรับสาวก Apple อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่ขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ